Luna สองจุดศูนย์ กลับมาแล้ว สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ ทุกวันเวลา แปดโมงเช้าทางช่องนี้เลยฮะ zacknowbody ครับผม แล้วก็ขอต้อนรับน้องใหม่หน้าใหม่ทุกคนเข้าสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม ก็ช่วงนี้ฮะ ก็คงต้องพูดถึงเรื่องที่ฮอตฮิตที่สุดนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะ เรื่องของ Terra สองจุดศูนย์ ครับ หรือว่า Luna นะ มันกลับมาแล้วนะครับ Luna สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยใน ในกระเป๋า ของแต่ละคนนะฮะ บางคนอาจจะได้ AirDrop แล้วนะครับ แต่บางคนที่ถืออยู่ใน Exchange นะฮะ บางคนถืออยู่ใน Binance เนี่ยยังไม่ได้ AirDrop นะครับ เราก็จะเห็นว่าเหรียญมันหายไปแล้วตอนนี้ล่าสุดก็มันก็กลับมานะ ก็จะเป็น แอล ยู เอ็น ซี นะฮะ จาก Luna เดิมก็กลายเป็น Luna Classic นะครับ แต่ว่ามูลค่ามันยังไม่ขึ้น ส่วนตัวเหรียญ Luna ตัวใหม่เนี่ย ตอนนี้ใน Binance เนี่ยยังไม่ได้ให้เทรดนะครับ ก็จากที่ดูในข่าวล่าสุดก็น่าจะเปิดให้เทรดได้นะฮะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมไปแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่คือพอเปิดมาปุ๊บนะฮะ ไอตัวเจ้า Luna ตัวใหม่เนี่ยนะครับ ก็ราคาเปิดมาเนี่ย ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะ แล้วมันก็พุ่งขึ้นไปเลยนะฮะ ที่ สามสิบ ดอลลาร์ ที่แน่ๆมีคนได้กำไรเยอะมาก ไอ้ สามสิบ ดอลลาร์นั้นนะ จากนั้นมันตกลงมาฮะ เหลือ สิบห้า แล้วก็ตกอีกนะครับ ตอน ตอน ตอนนี้เนี่ย มันตกไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีคนติดดอยชัวร์ๆแล้ว นี่คือความ ความอันตรายของ ของตลาดคริปโตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ คือคุณต้องเข้าไวมาก ถ้าเกิดว่าเหรียญไหนจะ list เข้ากระดานใหม่เนี่ยนะครับ มันจะมีช่วงที่แบบอยู่ดีมันก็จะ peak peak แล้วก็ร่วงตุ้มลงมานะครับ จากนั้นก็ใช้เวลาในการสร้างฐานแล้วก็ค่อยๆไต่ จะไต่ขึ้นไต่ลงไม่รู้แหละ แต่ว่าใช้เวลานานพอสมควรนะ ฉะนั้นใครที่ เข้าไม่ตรงจังหวะหรือพลาดคุณเจ็บยาวแน่นอน แต่ถ้าเกิดใครเข้าถูกจังหวะแล้วเร็วมากพอกำไรมหาศาลมากๆนะครับ นี่แหละมันเป็นพลังของผู้คนที่เข้ามาจากความที่สนใจในตัวเหรียญนะครับ แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่าตอนนี้เออศรัทธาในเหรียญเนี้ยมันค่อนข้างสั่นคลอนไปเยอะมากครับ คนไม่ค่อยเชื่อถือแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้เชื่อถือในตัวของดูคอนด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าไอตัว สองจุดศูนย์ ออกมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ผลจะต้องมี สามจุดศูนย์ นี้หรือเปล่า คือถ้ามีอีกนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ นี่มันมันเริ่มจะแบบโอ้โห scam อย่างชัดเจนเกินไปแล้วนะครับ คือผมกล้าพูดอย่างเงี้ยเพราะอะไร เพราะรูปรูปแบบมันก็คล้ายๆกับ scam ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตมานะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มัน มันยังลูกผีลูกคนน่ะ เออ บางคนก็มองเป็น scam ไปแล้วนะ บางคนก็มองว่าเฮ้ยมันยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้นะ ถ้า ถ้า ไม่รู้จะมีปาฏิหาริย์นะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ราคามันร่วงร่วงแบบหนักมาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราไม่รู้ว่า มันจะร่วงไปอีกหรือเปล่า นะฮะ ใครที่ไม่ไม่รีบร้อนนะฮะ รอมัน รอมันดิ่งให้สุดก่อนก็ได้นะ อาจจะต่ำกว่า สาม ดอลลาร์ หรืออาจจะไป สอง หรือไป หนึ่ง ไม่รู้อะนะครับ เผลอๆอาจจะลงไปเท่ากับเหรียญ Luna Classic เดิมก็ได้นะ อืมอืมนะ แต่ถ้ามันไม่ลงมันก็โอเค มันอยู่ประมาณอ่ะหนึ่งดอลลาร์สามดอลลาร์ขึ้นไป มันก็อาจจะมีหวังนะ แล้วก็ไม่แน่ที่เอ่อ Luna Classic เองก็อาจจะมี อาจจะมีคนหันไม่สนใจแล้วก็พลิกกลับมาสักนิดหน่อยก็ได้นะครับ ก็ต้องต้องบอกว่าการจะจับตาดู Luna เนี่ยดูรายวันคงไม่ได้ คงต้องมองมันหลายชั่วโมงอ่ะหรือไม่ก็รายนาทีนะครับ เพราะว่ามันไวมากๆ จริงๆนะเราเราเราลืมลืมเปิดเข้ามาดูแป๊บเดียวเนี่ยราคามันไปแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่มากๆ แล้วก็ ไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุณต้องระมัดระวังให้ดีเลย ถ้าจะเข้ามาในในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ คุณอาจจะกลายเป็นเหยื่อเป็นแค่เม่าตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเมื่อ เมื่อตอนที่มันเปิดตัวมาเนี่ยนะครับ มีเศรษฐีเกิดขึ้นแน่นอนอะที่เห็นเห็นมีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีคนที่ บาดเจ็บอีกรอบนะครับ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยก็แล้วกันเนาะ ก็ เอาเป็นว่าใครที่ใครที่สนใจเหรียญลูน่าอยู่นะฮะมองมันอย่างมีสติก็แล้วกัน แต่ใครที่ถอดใจกับมันแล้ว หรือว่าไม่ได้สนใจมันเลยแต่แรกเนี่ยก็ก็ช่างหัวมันไปนะครับ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับลูน่าก็ตาม ไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะครับ เอาจริงมันเป็นเหรียญที่อันตรายมากจริงนะ ก็อย่างข่าวเอ่อล่าสุดที่มีข่าวมาของคนยูเครนนะชาวยูเครนนะฮะที่ใช้เงินของครอบครัวเกือบทั้งหมดเลยนะ ลงไปกับเหรียญเอ่อ ยู เอส ที นะครับกล่าวว่าคงจะเก็บละเก็บยาวแหละแต่เก็บผิดเหรียญไปหน่อยนะฮะไม่ได้เก็บเป็น ยู เอส ดี ที นะเก็บเป็น ยู เอส ที แทนสุดท้ายตอนนี้เนี่ยเงินของครอบครัวเนี่ยไม่เหลือเลยนะต้องบอกว่าแทบไม่เหลือเลยก็ได้นะแล้วก็พอเจอสภาวะสงครามอีกนะยิ่งไปกันใหญ่เลยครับก็เดือดร้อนหนักกันเข้าไปอีกนะครับฉะนั้นใครที่ไม่ได้มีเงินเย็นมากพอหรือต่อให้มีเงินเย็นนะฮะแต่ขอให้วางแผนให้ดีฮะอย่าวางใจในเหรียญใดเหรียญหนึ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เอาไว้ดีที่สุดนะครับ จับตาดูต่อไปฮะว่า สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ Binance จะ เอ่อ list เหรียญให้ได้เทรดกันจริงๆหรือเปล่ากับตัว Luna ตัวใหม่นะฮะ สองจุดศูนย์ นะครับ หรือราคามันจะขยับไปประมาณไหนเมื่อเข้า Binance แล้วก็ต้องดูกันไปบางทีผมก็สงสัยกับ Binance เหมือนกันนะฮะพอเหรียญอันตรายแบบนี้นะ Binance เนี่ย list เข้า เหรียญอันตรายแบบนี้เลยนะ list เข้าแต่เหรียญใหม่ๆเหรียญมีมเหรียญอะไรก็ตามที่มันแบบไม่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนี้ แล้วกระแสดีด้วยดันไม่เอาเข้าแปลกไหม เออเนี่ยเป็นสิ่งไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับถ้าจะบอกว่าดูที่ Market Cap หรอดูที่อะไรเงี้ยเฮ้ย Luna มันก็ไม่ได้ดีเดย์มากมายนึกออกไหมครับมันมันมันทำให้คนเดือดร้อนกันไปทั่วด้วยซ้ำ ก็ หรือหรืออาจจะแปลว่ามันทำกำไรให้กับเจ้าของกระดาน Exchange มากกว่าตัวอื่นก็ได้ ก็นะ มันเป็นเรื่องของธุรกิจครับ นั้นอย่าไปคิดมาก เอาว่าเราแค่ได้แค่สงสัยนะครับ โอเค หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ ใครที่ติดตาม Luna อยู่นะครับ ผมจะพยายามอัปเดตข่าวกันต่อให้ไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะเวลามีข่าวใหม่ๆ ผมจะพยายามย่อยแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ ใครที่ติดตามทาง Cryptotalk ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ส่งต่อให้เพื่อนๆได้ดูไว้ด้วยกันนะครับ โอเค คุณสามารถ support ช่องนี้ครับ ได้อย่างเป็นทางการเลยโดยการกดจอยฮะ เป็นสมาชิกของช่องนี้เป็น member นั่นเองนะครับ จะเลือกได้เลยฮะ เป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan อะไรเงี้ยได้เลยนะครับเปย์เป็นรายเดือนนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณเลยนะครับ กดที่ปุ่มจอยมีอยู่ใต้คลิปทุกคลิปในช่องนี้นะครับ แล้วก็คุณยังสามารถเติมค่าชานมให้ผมแบบง่ายๆได้เลยฮะ เติมพลังให้ผมในแต่ละวันได้นะ เอาไปดื่มชานะครับ เป็นเงินบาทนะครับ โอนได้เลยทั้ง True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับนะขึ้นมาให้แล้วนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากจะโอนเป็น U เอ่อ บี ยู เอส ดี หรือว่า ยู เอส ดี ที นะฮะก็สามารถที่จะโอนให้ได้ฮะเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address ให้ไว้แล้วนะครับก๊อปไปแล้วก็โอนได้เลยครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับน้ำใจของคุณเลยนะครับผม ติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับ โดยการกด subscribe กดกระดิ่งครับ กด หนึ่ง ครั้งพอ รับรองว่าจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ